ฉันรักเมืองไทย
กิฟฟารีนอัมบาโลนคอลลาเจน คอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ ตอนนี้เชฟลีอองก็พาผมมาเที่ยวหาของกิน แต่ก็ยังไม่ยอมบอกผมนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน บอกเพียงว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ตลาดริมน้ำวัดดอนหวายเชฟครับผมเคยมาแล้วครับ
ครับผม จริงเหรอ
จริงครับ
นี่กลับบ้านได้เลยครับ
โอ้โอ้
ไม่ต้องกินนะครับ ไปดิไปที่ที่หนึ่งแล้วกัน
โอ้ อ๋อเดี๋ยว
ครับ
โอ้โหดุจังเลย
โอ้โห
กินก็ได้แต่ผมเคยมากินที่นี่แล้ว
อุตส่าห์พาคุณแอนดี้มานะครับที่นี่ดีมากเลยครับห้าดาวครับ
ห้าดาวด้วย
ห้าดาวครับ
ขอขอดูหน่อยขอดู
ไปเลยไปเลยพาไปครับ
มาเลย ร้านไหนไหนบอกเลยบอกเลย
ครับนี่นี่ท่านนี้
แหมใจร้อนเหลือเกินเนี่ย
ไม่เคยกินแน่นอน
บรรยากาศต้องดีเลยนะ
ดีชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
หล่อหล่อกว่าในทีวี
ขอบคุณครับขอบคุณครับแปลว่าทีวีที่บ้านป้าเสีย สวัสดีครับ
โอ้จริงเชื่อแล้วครับเคยมาครับเชื่อแล้วครับ
อะไรฮะ ผมมา
ครับเคยมาแล้วครับ
เปล่าผมมาหาเสียง
หาเสียงอ๋อครับครับครับเบอร์ห้า
เบอร์ห้าเบอร์ห้า ไหนฮะร้านไหนร้านไหน
นู่นเนี่ยตรงไปนี่นึง
ไหนฮะ อีกนิดนึง
เวลาเราถึงตลาดตอนไว้เราต้อง กินอะไรที่ถึงที่ดิ
ถึงที่เลยฮะ
ตรงที่ครับ
ก็ต้องอยู่ข้างในเลยครับ
ไม่อยู่อยู่แถวนี้แหละครับ
ตรงไหนครับ
อยู่ขวามือครับ
ว้าวนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ครับ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถึงที่ยังไงฮะ
ถึงแล้วนี่ก็ถึงที่มีน้ำเนี่ยมีเรือนี่ นอนไว้
ห้าดาวที่คุณว่า
ใช่นี่ห้าดาวครับ
เชฟนี่ตาถึงมาก
แน่นอนครับ
ไม่อยากจะพูดอยากจะเซ่กินเลยดีกว่าโอ้ย
เชิญนะเชิญนะ กินเลยกินเลยครับ
ลุงสวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
ชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่านี่ดูดิ
เปลี่ยนร้านนะเปลี่ยนร้านเนี่ยเปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้าน
ดูดิดูดิ ห้าห้าดาวใช่ไหมฮะสองพันเลยห้าดาวนะ
สองพัน สองพันสตางค์
ชิมเลยชิมเลย
ลุงเอ้ยทั้งเรือมีเท่าไหร่เอามาให้หมดอะหิว
เส้นเล็กต้มยำแล้วกัน
อ๋อนี่ร้านประจำเลยฮะ
ครับจำครับ
ร้านประจำ ผมขอบะหมี่แห้งน่ากินมากเลยดูสิเห็นไหมโอ้โห
ชนชนชนชามหน่อย
เนี่ยชนชนชน <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นละ
ชนนะครับ <laughs> รู้ชาติที่นี่ถ้าเราลึกถึงว่าตั้งแต่เด็กๆที่บ้านคุณแม่คุณพ่อเขาทำกันอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเหรอ
ครับรสชาติมันมัน original นะภาษาอังกฤษ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่เคยขายอย่างนี้ด้วยฮะ
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวสไตล์อย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
รสชาติคล้ายๆกันนะรู้สึกว่ามันเวลากินแล้วกินไปแล้วครับรู้สึกว่าจำไว้สมัยก่อนเราเด็กๆเด็กๆอ่ะ
ครับผม อืมอืมอืมเมื่อก่อนเมื่อก่อนเชฟทำอะไรอยู่ที่สิงคโปร์ครับ
นะครับอาชีพ ก็ชีวิตก็สู้อ่ะเพราะตั้งแต่เด็ก ก็ที่บ้านนะฮะเท่าที่จำได้นะครับ
ครับ
คุณพ่อจะไปกู้เงินอ่ะใต้ดิน
อ่าฮะ
มาให้เราไปเรียนแล้วเรารู้ว่าพ่อมันเหนื่อยแล้วเราก็กระโดดเลยไม่เรียนนะ
อืม เอา
ไม่เรียนนะงั้นก็ไปทำงานที่ฟาสต์ฟู้ด
ครับ
ล้างห้องน้ำได้หมดแหละห้องน้ำผู้หญิงก็ล้างไปแล้ว
อือฮึ
เรียบร้อยหมดสุดท้ายพ่อรู้ก็ตีเราเนาะ บอกว่าอย่างนี้แล้วกันเขาขอสุดท้าย
อืม
ให้เราไปเรียนเกี่ยวกับอาหารอย่างน้อยเราจนใช่ไหมฮะเรามีอาชีพติดตัว
อืม อื
เราหากินได้เราจะไม่
ม
ไม่อดเรียนเสร็จแล้วก็ทำงานที่โรงแรมหกดาวที่สิงคโปร์นะครับ
หกดาวเลยเหรอ
หกดาวครับโรงแรมหกดาว
หกดาวนี่ถือว่าหรูมากนะ
ใช่ใช่รู้รู้มากเลยครับ
อืมอืมอืม
หลังจาก ทำมาห้าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
คือเราก็ เลิก พอดีว่า ก็ไปเปิดร้าน เปิดร้านเลยขายขนมปังขายขนมปังรู้เลยร้านเลยมันอายุแค่ยี่สิบห้าเองนะ
อืม
มีร้านของส่วนตัวแล้ว แต่จังหวะมันไม่ดีครับฟองสบู่แตก
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่ช่วงปีปีเก้าหกอ่ะเจ๊งไปเลย ทั้งทั้งร้านเจ๊งเลยติดหนี้ด้วยหลายสิบล้าน
หลายสิบล้านบาท
ครับผม มีคืนหนึ่งอ่ะ คือเซ็งๆอะไรเงี้ย
นะฮะ
ก็ ซื้อเบียร์หกกระป๋องไปกิน
อืม
ที่ชายทะเลนะครับ
อืม
แล้วรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ไม่มีอะไรไม่มีคุ้มค่าแล้วครับยังคิดว่าจะฆ่าตัวตาย
อะไรนะครับเชฟเนี่ยฆ่าตัวตายเหรอ
คิดว่าจะจะไปแล้ว คือมันมันหมดทุกอย่างแล้วอ่ะไม่ไม่เหลืออะไรแล้วก็มีคนแก่คนหนึ่งมาเขามาวิ่งอ่ะคืนนั้นอ่ะอยู่ข้างหลังมาทักเราอะไรเงี้ย
อืม
เขาพูดคำหนึ่งกับเราให้ฟังเขารู้ว่าเราอยากทำอะไรบ้าบอๆแต่เขาไม่ห้าม
อืม
จำได้นะครับบอกว่าเออยัง เด็กอยู่เขาบอกจะตายเหรอไม่ใช่เขาบอกอย่างนี้แล้วกันบอกลุงสอนอยู่คำหนึ่งบอกว่าสมมติ ตายยังไม่กลัวโลกนี้มีอะไรยากลำบากกว่าตาย
อื
ยากกว่าตายอีก
มคือเพราะประโยคนั้นจากคุณลุง
ใช่ก็ไม่มีอะไรจะกลัวแล้วนี่คือแต่โทรหาเพื่อนที่นั่นมีงานทำที่ไหนทำอะไรเงี้ยโซพอดีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าก็บริษัทแม่ที่สิงคโปร์เขาบอกว่าเออ เชฟคนนี้นะฮะทำมันใช้ได้มีอนาคตถ้าก็ไปเมืองไทยดีกว่าอย่าดองไปที่
รับประกันว่าเจ๋ง
เออเจ๋ง
อ่า
แต่คนที่รับปากเราจะเป็น ซี อี โอ ของบริษัทแม่
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ
ครับผมครับ
ครับเขาก็ส่งเราไป
อ้าวนั่นก็เป็นอดีตของคุณไป
ครับ ครับ
ปัจจุบันดีกว่าเอาตอนนี้ดีกว่าว่าคุณพาผมมานี่มาทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวอะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วยัง
อิ่มแล้วปลาอิ่มแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหม
โอเค โอเคเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน คุณแอนดี้ช่วยช่วยช่วยพี่ผมนิดหนึ่งแล้วกันไปซื้อของครับ
อะไร โอ้ยช่วยเยอะๆได้ครับผมแหมใจกับคุณเชฟอยู่แล้ว
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อของนิดๆหน่อยๆนะครับไปที่หนึ่ง
ตลาดนี่นะ
ตลาดนี้ครับ
ไปเลยครับมา
ครับเชิญครับนี่นี่
ซื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินเดินผ่านก็รู้แหละ
บอกผมหน่อยดิผมไม่รู้
ผลไม้ผักนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกนะครับเดินเดินทางนี้ครับ
อืม เอาอะไรดีครับวันนี้
ครับจะไปซื้อของครับวันนี้มีปาร์ตี้
ปาร์ตี้
ใช่
โรงแรมเหรอ
เดี๋ยวตามตามตามผมแล้วกันนะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อะไรครับ
สตรอเบอรี่ครับนี่
เอาสตรอเบอรี่ด้วย รู้จักก็เปล่า
ฮัลโหล
หวานเจี๊ยบเลยลองได้ไหม นี่ไง
ลองได้ไหมครับ
ตะลิงปิง
โอ้โห
อ๋อต้องจิ้ม
อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ชิมก่อนชิมก่อนนะชิมก่อนชิมก่อน อันนี้ต้องอย่างนี้ด้วยไหมอันนี้อันนี้ต้องอย่างนี้ไหม
ไม่ต้องครับอันนี้ไม่ใช่เนื้อวัวครับ ขอรูปหนึ่งนะครับครับ
แล้วแล้วแล้วมะละกอพันธุ์นี้กับพันธุ์นี้มันแตกต่างกันยังไงครับ
อันนี้มะละกอพันธุ์นี้แขกดำมั้ง
แขกดำ
ครับอันนี้เป็นฮอลแลนด์ครับ
แล้วมันต่างกันยังไงครับ
อันนี้หอมกว่าครับแขกดำหอมกว่า
อ๋อ
เนื้อแน่นกว่าหอม
รู้เปล่าพันธุ์อะไร
อันนี้เป็นอกร่องครับ
นี่คุณรู้เลยเหรอ
อันนี้มาหากินยากมากหาซื้อยากมาก
เหรอ
หวานมากครับหอมมาก
อืมแค่กลิ่นก็หวานแล้วเนาะ ชิมเลยเอานี่คุณผมกินอย่างนี้บ่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
อร่อยไหม
อร่อย
เชฟเชฟชอบไหมอย่างนี้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ละอันนั้นอันนั้นมีกระดิกนิ้วอันนั้นนั่น
เราชอบเขาเขาอาจจะไม่ชอบเราเนี่ย
เขาถามว่าเขาอะชอบแต่กลัวจะไม่ชอบเขา
ครับ ครับ
แต่งงานนะครับ ไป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 รีบเดินรีบเดินไป
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนคืน
ไปไปไป
คืนก่อนคืนก่อน
ไม่คืนไปเร็ว
ต้องคืน
สามีเขามาแล้ว นี่คุณมาคุยกับผมนี่คุณซื้ออะไรเยอะแยะ
ครับ ครับครับครับเก่ง
ปาร์ตี้อะไร
ปาร์ตี้แล้วไม่ทันแล้วเราต้องถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาอะไร
ใช่ต้องไปแล้วครับ
ไปไหน
ซื้อพอแล้วครับของพอแล้ว
จะไปไหนอ่ะ
ไปเตรียมของนี่ ไม่ได้ซื้อเลยเปื่อยนะครับต้องไปเตรียมของด้วยนะครับ
นี่ผมไม่เคยเจอแขกรับเชิญเล่นเซอร์ไพรส์กับผมอย่างนี้เลยนะ
ไม่ต้องถามไปเลยไปเลยไปเลยไม่มีเวลาแล้ว
อุ้ยดุเหลือเกินคนนี้โอ้ย
สายแล้ว สายแล้วไปไปไป
หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ กับอดีตเด็กตัวน้อยในบทบาทน้อยหน่ากับภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน ที่สร้างความประทับใจเมื่อหลายปีมาแล้ว สาวน้อยคนนี้ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ให้คนนิจิวะ เดี๋ยวเราไปฟังประสบการณ์ดีๆจากน้องโฟกัสกันดีกว่านะ
ค่ะก็ได้ไปสอบชิงทุนที่ไมนิจินะคะ แล้วก็ได้เป็นนักเรียนหนึ่งในเก้าคนที่ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาแค่ สิบ เดือน แต่ก็ได้ประสบการณ์แปลกใหม่กลับมามากมายเลยค่ะ รวมทั้งปัญหาหลาย ๆ ด้านด้วยนะคะ แต่ปัญหาที่หนักที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นภาษาค่ะ แล้วก็ยังมีสภาพอากาศที่นั่นด้วยก็คือจะอากาศหนาวกว่าที่ประเทศไทยค่ะ พอกลับมาถึงเนี่ยนะคะ สิ่งที่กัสอยากทำเป็นอันดับแรกนะคะ คือกอดแม่ให้หายคิดถึงค่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะกัสอยากกินปลาหมึกผัดกะปิฝีมือของแม่มากเลยค่ะ ขอบอกว่าแม่ทำได้อร่อยไม่มีใครเกินแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ แม่ก็ยังคอยเอาใจใส่กัสในหลาย ๆ เรื่องค่ะ โดยเฉพาะการวางแผนออมเงินให้กับกัสค่ะ ซึ่งทำให้กัสอุ่นใจกับอนาคตการศึกษาในวันข้างหน้าค่ะ
ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
คุณคุณ แกะสลักน้ำแข็งครับกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ติดอยู่ที่ไคโรครับล่าสุดนะครับ
อ๋อเหรอ
ฉันรักเมืองไทย